เดี๋ยวคอยดูนะ
อีกนิด
คอยดูว่าหัวมันจะมาไหม
จะเอาตูดหรือหัว
เดี๋ยวคอยดู
แต่งตัวเหมือน
เดี๋ยวแนนคอยดูแล้วกัน
ขอแต่ง
โบโบ
อ่า
เสียบมาได้เสียบมาได้เดี๋ยวหนูดูเดี๋ยวหนูบอก
โชว์ด้วย <laughs> ได้อีกทีหนึ่ง
น้องทิมเลยนะทิมน้อง
อ่า ไว้โดนอะคริลิกเธอไอ้จ้าอีกทีหนึ่งจับทางขามันไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวหนูเคลียร์เอง คอมันจะมาอยู่แล้วถ้าเป็นคอมันมา
เหรอ เหรอ
ตาไม่ได้แค่แต่อ้อย
เอา <laughs> ก็เดี๋ยวจับหัวมันก็มาแล้ว
จริงปะ
เออเนี่ยมาที่หัวจับมันมาทางขวาอีกเอามาทางขวาอีก
ตัวตัว ได้อยู่
เหรอ
เอาเถอะ เดี๋ยวมันก็ลงแล้วเชื่อสิ
เออนะ <laughs> ทีนี้มาจับหางมันนะ
ดื้อว่ะ ดื้อว่ะ
มาจับหาขามันดิ
เนี่ยค่ะมัน
โอ้ย <laughs> แล้วทำไง
เอาอีกตัวหนึ่งเลย
ฮะ
ไปเลย
แล้วให้มันมากดเหรอ
ให้มันมาให้มันทับลงมาเลย หนูใช้เทคนิคนี้
เหรอ เหรอ
แต่ถ้าไม่เชื่อคอยดูไง
โอ้โอ้ไปติดอยู่ตรงนั้นวะ
อะไรวะ
อ้าวสองตัว
เอาไงสรุป
เอาสีชมพูก็ได้ ได้หมดอะแล้วแต่
เอาไงเอาไงเอาไง
เร็วได้เพื่อนเพื่อน
มันค้างอยู่ที่ป่องเนี่ยไอ้มุก
มันตามตบเพื่อนเราด้วยได้ รอเวลานี้มา
กินไปแล้ว
รอเวลานี้มานานแล้ว
ได้แล้ว
มาตองกวงตองเดินมาออกมา
ล่วงทีเดียว
เอาล่วงสองตัวเลยเหรอ
ฮะ
โอ้สุดยอด
ต่อไปเอาตัวอะไรอีกตัวอะไรไหม
คน
ข้างล่างเข้ามาใกล้ๆอ่ะ
อีตัวนู้นไม่ใกล้กว่าเหรอตัวเหลืองนั่นนะปะ
สีฟ้าอยากได้สิ
ก็เดี๋ยวค่อยแลกกับมุกได้อะ
ไม่เป็นไร
แลกได้
เอาอีกเอาอีก
พอ มาละ ได้ไหมแบบนี้
น่าจะไม่ได้
ไม่ได้
ไกลไป
ฮะ
ไกลไป
ได้ไหม
ไกลไปอ่ะพี่
เอาไง
ขออีก
เราล่างมาใกล้กว่านี้
เอาสีเหลืองนะมันใกล้ดีแอลเดี๋ยวแลกมุกเอาเออ สีเหลืองเลย
เออเก่งมากมัด
เนี่ยเห็นไหม เข้ามาใกล้แล้ว
ไหนได้สองตัวเนี้ยกับ
ก็เดี๋ยวค่อยเรียก
ว้า
ขามัน
โดนไหม
ไม่ไม่แน่ใจ
พี่ว่าไม่โดนแหละ
เออหันมาดิ
อยากได้ตัวนี้อีกแล้ว
ไหนหันมาดิ
อยากได้
อ่าเอาใหม่ บอกแม่ที่หนูได้กี่ตัว
แม่ให้ทายซิว่าหนูได้กี่ตัว
อืม
ตอนนี้หลายตัวอยู่นะ
สองตัวนี้น่ารักแพงกว่าเพื่อนใช่ไหม
ใช่ถ้าซื้อถ้าไปซื้อในห้างเป็นร้อย
อ๋อ
ตัวละเป็นพัน
อืมหนูจะไปไหนต่อ
ตลาดบางใหญ่ไม่ก็วัดพระเงิน
โอเค